Zombie Apocalypse.
ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ <laughs> ผมนาย Pop Xman วันนี้ก็มาในเกม Magic Rampage อีกเช่นเคยครับผม <laughs> ผมก็มาถึงประตูที่ 21 แล้วนะครับผม นี่ครับ จากที่ผ่านจากบอสมานะ ผมก็จะเข้าไปเลยนะครับ ชืบ เอาละครับ ผมขอเปลี่ยนชุดเกราะหน่อยนะครับผม นี่ผมเพิ่งได้ชุดเกราะมาใหม่ครับ ฟึบ นี่ ชึบ ไง นี่ต้องมีเงินแน่ๆ <laughs> โดดครับ อะไรเนี่ยกลมๆแหมรู้เลยครับ คิดแหมนึกว่าจะมาหลอกเราได้นะครับ เฮ้ยหลบก่อนครับ นี่ มาสิ มาสิอุ้ยโอ้โหมันโดดได้2ทีนะครับ โดนดิครับ <laughs> แหมคิดว่าจะมาหลอกเราได้ อะไร เฮ้ยโอ้โหไม่ทะลุอ่ะ หายแล้วครับ ไม่ทะลุอุ้ยโดนไปแล้วครับทีง ไม่ทะลุเล่นยากนะครับ เฮ้ย โอ้โห ต่อหน้าต่อตา หลบกันครับ แหมเฮ้ย โห เล่นยากเหมือนกันนะครับเนี่ย เดี๋ยวคิดแผนก่อน คิดแผนกันครับ เราคงต้องใช้ อันนี้เขาเรียกว่า ครับ ฟึบ มาใช้คาถาแสงนะครับ ลงมาครับ เฟียงครับ เฟียง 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 โดนไหม อ๋อ ทะลุได้ครับ แต่ว่า damage มันน้อยนะครับ ต้องเข้าใจนะครับ คือ damage มันน้อยอะครับผม เราก็กลับไปใช้อันเดิมนะครับ ชึบ ฟึบ ไปต่อครับ นี่ เอ้า อันนี้ไม่มีเนี่ย ไม่มีอะไรอะเดี๋ยว แมงมุมอะ แมงมุม ไม่มีแมงมุมครับอันนี้ ลงมาข้างล่างครับ โดดขึ้นไปข้างบน เฮ้ย มันโดดตามเรามา นี่ครับ เรียบร้อย มันต้องมีเงินสิ ไม่ได้เงินสักบาท อ๋อ ไม่ได้เงินครับ ไอ้นี่มันเสก นี่ ถ้าตัวเสกมันจะไม่ได้เงินนะครับ เฮ้ย แล้วเราจะลงไปยังไงอะ เฮ้ย ต่อหน้าต่อตา อ๋อ ถ้าเหยียบแล้วเราจะลงทางนี้ ไม่ทะลุอะเฮ้ย กันไว้ก่อนครับ ต้องใช้คาถาอันเดิมครับ มันถึงยิงทะลุนะ โอเคครับผม ยิงอุ้ย ป้องกันไว้ได้ครับ เรียบร้อยครับ มีเพชรอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้เข้าไม่ได้ ชึบ โดดขึ้นมาข้างบน ไปต่อครับ เฮ้ย ถ้าตรงนั้นเราจะ อ๋อ เข้าได้ครับ นึกว่าเข้าไม่ได้ ยิงไปก่อนครับ มีอะไรก็ไม่รู้ครับ <laughs> เพราะว่ามันอยู่ในน้ำนะ มีอะไรก็ไม่รู้ครับ ยิงไปก่อน เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ เป็นใครไวกิ้งเหรอ <laughs> ใส่ชุดเกราะมีเข่าเลยครับ ตัวเบลเลอร์เฮอร์เลยครับ ไม่น่าเสี่ยงครับ ยิง โอ้ ยิงมันก่อนเลยครับ โอเคครับ เขาเรียกอะไร ไฮเดนเหรอ อ๋อ ชื่อไฮเดนเหรอ ตัวมันใหญ่มากเลยนะ หลบมันก่อนครับ นี่ไฮเดน ไฮเดน โห โจมตี critical 900 ฝ่าเลยครับ นี่ ยิงโดนหัวครับ กุญแจเปิดก่อนครับ ฟึบ ดูสิว่าจะให้ของดีเราไหม อันนี้เราต้องมาทางนี้ครับ นี่ เฮ้ย ในน้ำมันจะมีของนะ ไม่มีครับ ไม่ถึงอะ อันแน่ นี่ไง ไม่พลาด ไม่พลาด ไข่นี่ไข่แมงมุม บางลูกก็มีแมงมุมนะ บางลูกก็ไม่มีแมงมุมเนี่ย จากที่ดูแล้ว มีตัวแมงมุมนะ บางลูกก็ไม่มีนะ ไปต่อครับ เฮ้ย โอ้โห เยอะแยะไปหมด โอ้ย โดน ตายแง้ม อันตรายมากเลยครับ อะไรเนี่ย อุ้ย มันเสกพ่อมดอะ ว่าที่เหยียบอยู่ตรงนั้น เห็นแล้ว มันเหยียบไม่ได้ด้วย นี่ อ๋อ ยิงตวง โดนตวง เอาหัวมงก่อน เรียบร้อยครับ <laughs> แหม พอได้ชุดเกราะนี้มาแล้ววิ่งไวมากเลยครับ แต่ว่าผมก็ไม่สามารถจะเหยียบตรงนั้นได้นะ เพราะว่าต้องชุดเกราะเอิร์ธนะ เอิร์ธ สีเขียวๆอะ เขาเรียกเอิร์ธป่ะ ดินน่ะ ยิงไม่โดนครับ เตี้ยไป มีศัตรูตัวใหม่นะครับ ไฮเดนนะครับ นี่อะ เดน เดนนะ ตายครับ ตัวใหญ่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ เจอพ่อมด ไปร้านค้าสิท่า ไม่ต้องบอกก็รู้ โอ้โห เก็บของครบเลยครับ เหนือเชื่อจริงๆครับ <laughs> ผ่านไปแล้วครับด่านแรก ทำไมอ่ะ พ่อค้าจะทำไมครับ ก็ไม่ซื้อไง ไม่ซื้ออะไร ดูที่เผื่อมีไข่ของไข่ครับ ฟับ มาที่ประตูที่ 22 นะครับ เข้าไปเลย มาแล้วครับผม ตรงมืดๆเนี่ยมันต้องมีอะไร เฮ้ย เห็นแท่นกระโดดข้างบนครับ เฮ้ย เห็นแสงๆด้วย ขอเปลี่ยนเสื้อเกราะได้ไหมครับ โดดไม่ถึง <laughs> จึ๊บมาเสื้อเกราะตัวนี้อย่าขายนะครับ มีประโยชน์มากครับ นี่ครับ โดดขึ้นไปอย่างนี้ครับ โอ้โห ได้ของมาแล้วครับ อะไรก็ไม่รู้นะครับ ได้มาแล้วเป็นแสงๆ ไม่เห็นมันมีอะไรเพิ่มเลยครับ เอาช่างมันครับ ได้มาแล้วไม่เป็นไรครับ ไหนลองกระโดดดิ ถึงไหม ชุดนี้ไม่ถึงนะ ไปดีฟ้าครับ เฮ้ย โอ้ย โอ้โห อะไรเนี่ย อยู่นี้มีของเล่นใหม่อย่างงี้ครับ <laughs> โอ้ มีของเล่นใหม่ อ๋อ ขึ้นข้างบนนะครับ แหม ไม่มีอะไรครับ เลือกเอาครับว่าจะไปข้างล่างหรือข้างบน ผมขอไปข้างบนก่อนแล้วกัน ชึบ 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 นี่ไงครับ ชึบ เอ้ย อยากได้ตังค์ข้างล่างอ่ะ ชึบ พารา เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่พาราดินอะไรนะ ไฮเดนนะ นี่ นี่ มันฟักได้ด้วยนะครับ มันเป็นแมงมุมไฟนะครับ ข้างที่อยู่ข้างใน เด่นละทีเดียวครับ เด่น โอ้โห ได้แหวนครับ เฮ้ย ในน้ำมันจะมีอะไรนะ อุ้ย หืม เล่นกันอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย อยากได้ของข้างบน เดี๋ยวขึ้นข้างบนกันครับ มันต้องเลือกแล้วครับว่าขึ้นข้างบนหรือข้างล่าง แต่ว่าผมไปข้างล่างมาแล้ว ไปข้างบนต่อ ชึบชึบ วิ่งครับ ตรงนี้เหยียบไม่ได้อยู่แล้ว เขียวๆเหยียบไม่ได้นะครับ เพราะว่าชุดเกราะนี้ไม่สามารถเหยียบได้ ผมลองขึ้นข้างบนก่อน ไปให้สุดครับ เฮ้ย เฮ้ย ไฟมันยิงทะลุเราได้วะ เรายิงทะลุของมันไม่ได้อะ นี่ยิงสองดอกไปเลยครับ ชึบชึบ เอายิงทะลุไม่ได้ไม่เป็นไรครับ ลงมาข้างล่างก่อน เฮ้ย ตกไปตายไหมเนี่ย ตายครับ หืม ตกไปเลือดลดอ่ะ ขี้โกงจริงๆ โอ้ ตรงนี้มันห่างนะ เห็นไหม นี่ อ๋อ จากตรงเดิมของเรานะครับ เอ้ย โอ้โห ลืมไปเหยียบไม่ได้ <laughs> โอ้โห หล่นไปสองทีเลยครับ หล่นไปด้วยความโง่นะครับ เราต้องเปลี่ยนเป็นชุดเอิร์ธนะครับ นี่ชุดเอิร์ธนะครับ ชุดดินนะครับ โอเค เราถึงจะเหยียบตรงนั้นได้นะครับ เหยียบปุ๊บ มา ไม่รู้ครับ มันเป็นความสามารถของชุดนี้ เอ้า หล่นอีก ตาย <laughs> เริ่มไปครับ โดดติดหัวครับ ขอ reverse กลับมาครับ ฟึบ แต่เราก็ได้ของมาแล้วนะ เปลี่ยนชุดเดิมครับ เพราะว่าด้วยการกระโดดที่สูงฝ่านะ แล้วก็พลังโจมตีที่รุนแรงฝ่านะ เฮ้ย ตรงนี้มีแสงอะไร เอ้า เดี๋ยวก็หล่นไปข้างล่างตายหาอีก <laughs> ไปต่อครับ อุ้ย โอ้โห โอ้โห ดู มันกันได้ทุกดอกเลยครับ ต้องใช้คาถาแสงนะครับ ใช้คาถาแสงนะครับ อุ้ย คาถาแสงก็ทำอะไรมันไม่ได้ครับ เอ้ย หลบได้ครับ เอ้ย หล่นไปข้างล่าง อ๋อ ข้างล่างมีพื้นครับ นึกว่าไม่มีพื้นนะครับ นี่เราอ้อมมาข้างล่างมันก็ได้นะครับ ตรงนี้ อันตรายนะครับ ตรงนี้ โดดไปเรื่อยๆครับ เอาอีกแล้ว ไอ้ลูกไฟ เอา โอ้ย โอ้โดนตัวเราไม่เป็นไรนะ นึกว่าเป็นอะไรซะแล้ว เอ้ย หืม มีฝ่านไฟ เออ เอาโดนครับ โห ระเบิดได้ด้วย ระเบิดดังบึ้ม ระเบิดดังบึ้มเลยนะครับตะกี้ ขอติดเปลี่ยนอาวุธหน่อยนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่า damage จะน้อยเหลือเกินครับ เดี๋ยวต้องไปจัดการไอ้ตะลุงข้างบนนั้นให้ได้ครับ นี่เฟี้ยงเฟี้ยงเฟี้ยง ตายซะเหอะตะลุง นี่ไง แหมใช้พลังจิตอะ ครบแล้วนะครับเพชร ยูฮูเป็นของเราครับเพชรสามอัน เฮ้ย โอ้โห กระโหลกบินได้ คือ หลบกันครับ หลบกระโหลกบินได้ก่อน นี่ไงกระโหลกบินได้ เฮ้ย ไม่หมดเลยอะ มี2ตัว3ตัว อ๋อ เลือดหยดมันก็จะโผล่มานะครับ เฮ้ย จะจัดการเป็นไงอะ ไม่ถึง นี่จัดการอย่างนี้ครับ ระเบิดไป อุ้ย กุญแจ ลงไปได้ไหม เลือดลดไหม ไม่ลดนะครับ เลือด โอ้ มีตังค์ด้วย ถึงไหม นิดเดียวครับ อีกที ถึงไหม ถึงครับ อ๋อ กุญแจแดงก็แกะ เปิดตรงนี้นะครับ ชึบ แล้วเราจะขึ้นไปไง มีวิธีเดียวครับที่จะขึ้นไปได้ นั่นคือต้องเปลี่ยนชุดเกราะอีกแล้วนะครับ ไปได้ ฮ่าฮ่า นึกว่าแค่นี้จะฟังเขาได้แล้ว อันแน่ ได้ผลึกธาตุแสงนะ น่าจะเป็นธาตุแสงนะ เราเดา เป็นบวกบวก <laughs> นะ เพราะว่าธาตุไฟเราเห็นแล้ว น่าจะเป็นธาตุแสงนะครับ โอ้โห ลบไป 4,000 นะครับ ตายไป2ทีมั้ง ตาย2ทีหรือทีหนึ่งไม่รู้นะ ชึบ เล่นต่อกันยาวๆเลยครับผม เข้าไปเลยครับ ยังไงอาวุธชิ้นที่ผมถืออยู่ในตอนนี้ก็คงจะดีที่สุดนะ ในตอนนี้นะ วงเล็บ แต่คงไม่ดีที่สุดในเกมหรอกนะ แต่ว่าก็คงดีที่สุดในตอนนี้ เนี่ยครับ มันต้องเป็นผนึกธาตุแสงนะ เดาๆ โดดมางี้ครับ ไม่มีของนะครับ เฮ้ย เห็นอะไรแวบๆข้างล่าง เอ้ย มาอีกแล้ว เอานี้ไปกิน โอ้โห มัน อ้าว โอ้ มันวิ่งมาระเบิดตัวเองนะ ที่สงสัยกันว่าทำไมมันระเบิดตะกี้นะ เอาอีกแล้ว มีคนไล่เวทอีกแล้วครับ นี่อยู่ข้างล่าง เอ้ย หล่น หล่น ต้องใช้เสื้อเขียวนะครับ ในการที่เราจะยืนตรงนั้น ครับ ต้องใช้ ชุดเกราะดิน นี่ไงครับ ซัดต่อหน้าเลยครับ ได้เพชรไป ตรงนี้มันหล่นนะครับ เฮ้ย ตรงนี้เหยียบได้ไหม ได้ครับ มาอีกแล้ว ชุบชุบหลบหลบ เกือบไปแล้วครับ เกือบไม่รอดครับตะกี้ นี่ตรงนี้มันต้องโดดได้แน่ๆเลย เอ้ย เกือบไม่ถึง โดด ถึงครับ ได้จริงๆนะครับผม ได้กุญแจครับ โชคดีจริงๆครับ ยิงไปก่อนครับ ได้เสื้อเกราะครับ เอ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ เงินนะครับ นึกว่าอะไรเห็นเป็นแสงๆ โอ้โห วางที่พื้นงี้เลยครับ ไม่เก็บก็ไม่ไหวแล้วครับ หลบครับ ไม่ต้องไปสนใจมัน ไอตัวกีกี้นี่ครับ ยิงหัวหน้าไปเลยครับ นี่เรียบร้อย <laughs> ไปต่อครับ เอ้ย หล่น ตัวระเบิดแล้ว ยิงนะ ยิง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  ชึบ ชึบ โห พอดีเลยครับ เกือบไปแล้วครับ โชคดีที่ใช้ชุดเกราะนี้นะครับ ได้แหวนครับ เอาอีกแล้ว เสกอีกแล้ว เสกอีกแล้ว อุ้ย ติดหัว พอโถขึ้นไม่ได้ติดหัว ตรงนี้ครับ ไม่ทะลุครับ เอ้ย โอ้โห โดนหัว หัวเปิดไปเลยครับ ตายครับ ตายเรียบร้อย <laughs> ตายเรียบร้อยแล้วครับ เอ้ย ไม่ถึง ฉันต้องโดดให้ถึง ถึงครับ ตรงนี้มีแสง ไม่มีของ โดดไหมครับ เอาอีกแล้ว ไอ้นี่อีกแล้ว อุ้ย ปล่อยกระโหลก ปล่อยหัวกระโหลกนะครับ เอ้ย หลบไฟมันก่อน ปล่อยหัวกระโหลก เดี๋ยวเราต้องขึ้น เฮ้ย ไม่ต้องขึ้นก็ได้ เดี๋ยวจะไปยิงมันตรงนู้น เอ้ย อะไรมึงเนี่ย ชึบ โดดมาตรงนี้ แล้วยิงตรงนี้ ยิงสิ พังไปครับ ระวังไอ้ลูกตา อือหือ แต่มันยิงเรานะ หลบมันก่อน โอเค เรียบร้อยครับ ได้กุญแจละ ไขกุญแจ แล้วโดดอย่างนี้ ยิง นี่ เรียบร้อย เป็นไง แหม จังหวะ พอดีเป๊ะเลยครับ ตัวนี้สร้างมาทำไมเนี่ย สร้างมาให้โดดไม่ได้เหรอ เอ้า ขึ้นไม่ได้ โดดแบบนี้ครับ ชุบ ถึงพอดีครับ มันต้องมีของแน่ๆเลย ไม่งั้นมันไม่ให้เราโดดมา ไม่มีอะไรเลย <laughs> เราสร้างมาทำไมวะเนี่ย สร้างมาให้กูโดดตรงนี้ทำไมวะเนี่ย ยังมีตรงนั้นอยู่นะครับ คาใจอยู่ครับ อุ้ย โดดครับ ไม่มีอะไรครับ แหม ให้เราโดด ให้มันเราโดดข้ามไปเลยมั้ง เรื่องของเรื่องมันจะได้สะดวกมั้ง นี่ไง แหม เฮ้ย โอ้โห เอาอีกแล้ว โดดหลบครับ ข้างบนมีของแน่แฮ่ ลงมาอย่างนี้ครับ นี่ครับ เล่นข้างหลัง จึ๊บ ลงได้ครับ บ่อเลือด ไม่มีปัญหา เปิดประตูครับ ไปต่อครับ สุดจนได้ครับ <laughs> วันนี้มันยังไม่ตายนะครับ <laughs> เฮ้ย เราตายยัง ยังครับ ยังไม่ตายครับด่านนี้ โอเคครับ ได้ของ2อย่างนะครับ มี4อย่าง อ๋อ โบนัสใหม่นะครับ ยิงก่อนเลยอย่างแรก โบนัสใหม่เนี่ย โอ้ เพชรทั้งนั้นเลย แต่ว่ากุญแจทองผมเตรียมมาอยู่แล้ว ได้กุญแจแดง เปิด เปิด ได้อะไรอ่ะ โอ้โห เอ้ย มันจะคุ้มไหมเนี่ย ข้างบนต้องมีของแน่ๆ <laughs> เดาไม่ยาก เอ้ย เพชรนี่ มาโถเอ้ย ทำไมเราไม่เก็บเพชรวะ เออ ตันละ โอเค โดดไป โดดไป เฮ้ย อะไรหล่น นึกแล้วเชียว นี่ไง หล่นมาสิ หล่นมาสิ ยิงให้หมดอะ เฮ้ย หล่นมาอีกแล้ว นี่ในป่าละเมาะใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย แต่หัวหน้ามันคือแมงมุมใช่ไหม เรายิงมันตายไปแล้วนะหัวหน้า ลูกน้องยังไม่ยอมจำนนอีกเหรอ หืม เฮ้ย หรือว่าแมงมุมนั่นมันเป็นแมงมุมเฝ้าปราสาท มันไม่ใช่แมงมุมเฝ้าป่าหรือเปล่า เฮ้ย มันหล่นมาเพียบเลยทีนี้ ตัวนี้ระเบิดไปยัง ยังไม่ระเบิด อุ้ย มันระเบิดแรงมากครับ ระเบิดไกลมากเลยนะ รัศมีตะกี้ อ๋อ กุญแจนี้มาไขตรงนี้นะครับ เราก็จะออกได้ โอเค เรียบร้อย เป็นโบนัสที่ ต้องสู้จริงๆ <laughs> ได้ 20,000 กับ 9,000 นะครับ ไปที่ประตูที่ 24 ครับ เข้าไปเลยครับผม ไม่ขายไม่อะไรทั้งนั้น เข้าไปเลย มาถึงแล้ว เอ้า มีค้างคาวด้วยครับ อย่าบอกว่ามีหัวหน้าค้างคาวนะ ก็ไม่แน่นะ เห็นค้างคาวบินแวบๆ เฮ้ย ตรงนี้มันต้องลงไปได้แน่ๆเลย มีน้ำ จะบอกนะว่าด้านนี้มีหัวหน้าค้างคาว เฮ้ย ต้นไม้มีลูกตาด้วย สงสัยเอาปามีดไปก่อน ลงน้ำไปก่อน เฮ้ย ในน้ำไม่ อุ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้ย อึดมากเลยครับ ยิงไม่รู้กี่ทีครับ โอ้โห โห อึดจัดๆ น่าจะเป็นเพราะเสื้อเกราะมั้ง เราไปขึ้นข้างบนแล้วนะ เพราะว่าข้างล่างเราเคลียร์หมดแล้ว ต้นไม้ยิ้ม แห่ๆ ต้นไม้ยิ้ม ยิง เอาหล่น เสื้อเกราะเหมือนเราเลย ชึบ เราไปเอาตังค์ไม่ใช่อะไรอะ ความโลภมันมีในใจทุกคนนะครับผม อย่าให้มันเห็นครับ แอบก่อน นี่มาทางนี้ครับ ยิงหัว โอ้โห แสดงว่าเสื้อเกราะมันดี อ๋อ มีปุ่มอยู่ตรงนั้น เราจะทันไหมเนี่ย ชึบ ชึบ ทันนะครับ ได้ตาประจำตระกูลอีกแล้ว <laughs> ได้เจมธาตุลมนะ เรียกเจมเรียกอัญมณีเรียกอะไรก็ได้แล้วแต่เราถนัดนะ ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ยิงเบิดทางไปก่อนครับเพื่อเจอตัวอะไรเอ้ย โอ้โห มีของเล่นใหม่ครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> ของเล่นใหม่ครับของเล่นใหม่ อะไรอะตัวอะไรเนี่ย <laughs> ผีพายครับ มีผีพาย <laughs> นั่นมันตัวอะไรครับ มันมีผีพายด้วยอ่ะ ได้กุญแจครับ โดนมาทางนี้ ชึบมาเปิดประตู มาทางนี้ครับ เฮ้ย มีเพชรอ่ะ โอ้ยมีพุ่งๆอย่างเงี้ย ยิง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 อุ้ย ยิงไม่ทะลุ โอ้ย เสียเปรียบ ยิงไม่ทะลุ เกือบแย่ครับ ยิงไม่ทะลุน้ำนี่ไง ตอนน้ำมันพุ่งนะไม่ทะลุ เดี๋ยวมาทางนี้ก่อนครับ มันตรงนั้นมันต้องมีอะไรแน่ๆ เอ้ย ถึงไม่ถึง มีหินเห็นไหมมีของจริงด้วย วิ่งมาทางนี้ แล้วโดด ไม่ข้ามครับ โดดไม่ได้ติด โอ้ <laughs> โหเอ้ย ต้องขึ้นข้างบนดูดิ เฮ้ย ผีพายแล้ว โอ้ มันเป็นกระดูกนะ มันเป็นกระดูก แต่ว่ามันโดนขี้โคลนนะ ขี้โคลนมันไอเนี่ย มันแปะนะ เปิดครับ เอ้ย โอ้โห ได้ตังค์ไม่หมด เสียดายเหมือนกันนะเนี่ย เอาไหมเฮ้ย เอาได้ดิ นี่ไง เอาได้ไหม ไม่ได้ ไม่ถึง ไม่ถึง อ๋อ เอ้ย โอ้โห ล่นตายเลย ถ้าเราล่นเราตายเลยนะ โอ้ย ตายนะครับ คือต้องจังหวะตอนมันพุ่งๆนะ เราถึงจะไปได้ แล้วทำไงถึงจะถึงนะ เนี่ย จังหวะนี้ เอ้ย หล่น ไม่ถึงครับ รอจังหวะหน่อย จังหวะตอนที่มันพุ่งๆอ่ะ พุ่งๆแรงๆอ่ะ ถึงครับแม่กว่าจะขึ้นมาได้ เฮ้ย อะไรอ่ะ เอาแยะผีพายอีกอะ โอ้ จังหวะพุ่งพอดีครับ หลบ โอ้ มันอยู่ตรงนี้ครับ เรียบร้อย เราก็ได้เพชรจนครบแล้วนะครับ ตอนนี้ ไม่ได้นี่มันยาวจริง <laughs> พุ่งเร็ว อ๋อ มันมีจังหวะของมันอยู่นะครับ เอาเราเลยขึ้นข้างบนไม่ได้เลยพะโถเอ๋ย ข้างบนมีของแน่ๆ เดี๋ยวก่อน เปลี่ยนชุดเกราะหน่อยนะครับ คาใจตรงนั้นนะครับ ชึบชึบ ชึบชึบ นี่ไง ข้างบนต้องมีของแน่ๆ เสร็จเราครับ ของเป็นของเรา ประตูอะไรก็ไม่รู้นะครับ ไปดีฟ้านะครับ โอ้โห ขาดของชิ้นเดียวนะครับผม เอาละครับ เราก็มาถึงประตูที่ 25 กันแล้วนะครับ วันนี้ผมก็คงต้องจบคลิปวิดีโอแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะถ้าคืนนั้นมันจะยาวไปนะครับ คลิปวิดีโอ แล้วมันจะลงยากนะ ถ้ายังไงก็ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็คอมเมนต์มีอะไรอยากจะบอกหรืออยากจะอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับ ผมคิดว่าเกมมันก็ไปสักครึ่งหนึ่งแล้วนะ เพราะว่ามัน 63% แล้วนะ ดูจากท่าทางแล้วนะ ส่วนวันนี้ผมนาย Pop Xman คงต้องลาไปก่อน บ๊ายบายครับผม <laughs>